สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสาระน่ารู้ ผักพื้นบ้านพืชสมุนไพรไทย ที่นอกจากจะมีรสชาติอร่อยแล้ว ยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมาย นั่นก็คือมะเขือพวงค่ะนำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ มะเขือพวง สุดยอดผักพื้นบ้านสมุนไพรไทย ทานทุกวันสุขภาพดี ชะลอวัย เชื่อว่าคนไทยจำนวนไม่น้อย คิดว่ามะเขือพวงนั้นเป็นพืชพื้นเมืองของไทยเรานะคะ ซึ่งแอดมินเองนั้นก็คิดเหมือนกันค่ะ แต่ในความจริงแล้วนะคะ มะเขือพวงนั้นเขามีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางค่ะ แล้วก็แพร่พันธุ์ตามธรรมชาติไปยังทวีปต่างๆ มะเขือพวงนั้นนะคะ มีชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่นว่า มะเขือละคร มะแวงช้าง เขือน้อย เขือเทศ และหมากแข้งค่ะ เมื่อพูดถึงมะเขือพวง เราก็นึกถึงเมนูอาหารหลากหลายเมนูใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิ กินกับปลาทู ต้องเป็นถ้วยน้ำพริกที่มีมะเขือพวง รสเด็ด อร่อยอย่าบอกใครเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าจะเป็นแกงเผ็ดใส่มะเขือพวง ผัดเนื้อมะเขือพวง ยำมะเขือพวง หรือจะเป็นแกงป่า แกงคั่วปลาไหล แกงเขียวหวาน แกงเนื้อ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกกุ้งสด น้ำพริกไข่เค็ม ปลาร้าทรงเครื่อง ผัดเผ็ด ว่าแล้วอาหารวันนี้ เมนูมะเขือพวงต้องมีแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากท่านใดที่มีอาการขาดธาตุเหล็ก หรือในร่างกายมีธาตุเหล็กต่ำ ควรนำมะเขือพวงมาประกอบอาหารเพื่อเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกาย อีกทั้งในมะเขือพวงยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสื่อมและแก่ก่อนวัยค่ะ แต่มีข้อควรระวังนะคะ มะเขือพวงนั้นมีสารโซลานีน ซึ่งเป็นอัลคาลอยด์ผู้ที่เป็นโรคไขข้อควรหลีกเลี่ยงการรับประทานนะคะ เพราะสารนี้อาจทำให้เกิดความสมดุลของแคลเซียมในร่างกายได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ประโยชน์ของมะเขือพวงยังมีอีกหลากหลายเลยค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามะเขือพวงนั้นมีสารเพคตินที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ โดยสารนี้จะมีหน้าที่ช่วยเคลือบผิวในลำไส้ทำให้อาหารเคลื่อนตัวผ่านลำไส้ได้ช้า จึงช่วยดูดซึมแป้งและน้ำตาลที่ย่อยแล้วได้ช้าลงค่ะ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ และยังมีคุณสมบัติช่วยดูดซับไขมันส่วนเกิน และอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตได้ด้วยค่ะ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะคะ ที่เพคตินในมะเขือพวงนั้น มีคุณสมบัติลดน้ำตาล ลดคอเลสเตอรอล ลดความดันโลหิต และปรับสมดุลของระบบขับถ่ายค่ะ นอกจากนั้นยังมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลากหลายชนิด ในมะเขือพวง มีสารโซลาโซดีนที่ช่วยต่อต้านหรือลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง สารสกัดจากมะเขือพวง มีผลยับยั้งสาเหตุของโรคหอบหืดได้ค่ะ รวมไปถึงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ได้แสดงคุณสมบัติที่เด่นชัดของมะเขือพวง ในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของลำไส้ เพื่อตอบสนองต่อสารพิษที่เข้ามายังระบบทางเดินอาหาร นอกจากนั้นแล้วยังนิยมรับประทานเป็นยาสมุนไพรด้วย คือช่วยเจริญอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ช่วยระบบขับถ่าย บำรุงธาตุ แก้ไอ ขับเสมหะ แก้ฟกช้ำ ไอเป็นเลือด ฝีบวมมีหนอง ช่วยให้โลหิตหมุนเวียนดี ขับปัสสาวะ แก้ปวดหัว ใช้เป็นยาลดไข้ แก้ไอ หอบหืด หรือใบใช้ห้ามเลือด แก้ฝีปวดบวมมีหนอง ผลอ่อนใช้บำรุงสายตาค่ะ มะเขือพวงนอกจากจะเป็นพืชที่นิยมรับประทานในประเทศไทยแล้วนะคะ ยังนิยมในต่างประเทศด้วยค่ะ ในประเทศมาเลเซีย จะใช้รากเป็นยาพอกสำหรับรอยแตกที่เท้า ในประเทศจีนเชื่อกันว่ารากจะช่วยกระจายเลือดที่เกิดจากการฟกช้ำ และทำให้บรรเทาอาการปวดได้ ในตำรับยาจีน มีการระบุว่ามีการใช้ผลเป็นยาที่ช่วยพัฒนาให้สายตาดีขึ้น และใช้รักษาโรคผิวหนังค่ะ ต้นมะเขือพวงนั้นถือเป็นไม้ล้มลุก มีต้นสูงประมาณ 1-4 เมตรค่ะ ใบจะมีรูปไข่แผ่นใบกว้างและเรียบ ออกดอกเป็นช่อ ดอกจะเป็นรูปกรวยแต่ กลีบดอกจะมีสีขาวหรือสีม่วง 5 กลีบค่ะ และเกสรมีสีเหลือง ผลมะเขือพวงจะออกเป็นผลแบบเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีหลายผลในก้านผลเดียวค่ะ ผลอ่อนจะมีสีเขียว มีรสขม ผลเริ่มสุกจะมีรสฝื่นแล้วก็เปรี้ยว เปลือกผลดิบค่อนข้างหนาแล้วก็เหนียวค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่ามะเขือพวงนั้นถือเป็นผักสมุนไพรพื้นบ้านที่มีคุณประโยชน์มากมาย และควรรับประทานเป็นประจำ เพื่อสุขภาพที่ดีจะได้ห่างไกลจากโรคภัยนะคะ ขอขอบคุณที่มาจาก medthai.com หนังสือพิมพ์มติชน เรียบเรียงโดย KORAPI ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ